สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสโรชาสวายคำ
หนูชื่อเด็กหญิงเจรชาแก่นจันทร์
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มาจากโรงเรียนแม่ใจวิทยาคม